เอาวันนี้พูดถึงอันนี้หน่อยพี่อาร์ตเขาโพสต์นี่ฮะ โพสต์อะไรนะเอามดเขียวมดแดงเอามดดำมดแดงมาอยู่ในขวดโหลเดียวกันแล้วถ้าเกิดเขย่าเขย่ามันก็จะตีกันเอง นั่นนะฮะ นี่คือเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ หลอกประชาชนมาตีกันเองพูดง่ายๆครับ ประชาชนนะเป็นเหยื่อของพวกนักการเมือง พวกนักการเมืองเนี่ยคอยปั่นสมองปั่นสมองว่าไอ้พวกนั้นเป็นสลิมพวกนี้เป็นสลิมพวกนั้นขี้ข้าเผด็จการพวกนี้ขี้ข้าเผด็จการคอยปั่นคอยปั่นประสาท นะ ปั่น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 ก็ให้ประชาชนนี่ทะเลาะกันเองตีกันเอง เขย่าเขย่าหน่อยเขย่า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  กัดกันเองตีกันเอง ส่วนคนที่เขย่านั้นก็ไม่โดนมดกัดไม่โดนอะไรเลย ก็คือพวกนักการเมืองไงครับ เนี่ย เห็นไหม เออ มีสติกันนิดนึงครับคนไทยฮะ นะ ประชาธิปไตยแบบไหนเนี่ยนะ ประชาธิปไตยอย่าไปให้เขาปั่นได้ดิ นะ ตั้งแต่มีไอ้พวกสามกีบมาเนี่ยมันก็ปั่นเลยปั่นเฮ้ยต้องชังเจ้านะต้องล้มเจ้านะ คอยปั่นอยู่นั่นน่ะญี่ปุ่นคอยปั่นอยู่ฝรั่งเศสไอ้งอกเจมส์เปวินปั่นเด็กนักเรียน ปั่นจนสมองเละหมดแล้วตอนเนี้ย ปั่นจนชังเจ้าเข้าเส้นหมดแล้ว ปั่นด้วยเรื่องหลอกลวงเรื่องนิยายอันนี้ล่าสุดมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะปั่นกันอยู่ในทวิตเตอร์เนี่ยเรื่องแต่งนิยายเรื่องคุกอะไรก็ไม่รู้ เรื่องคุกอยู่ในวังอะไรโอ้ปั่นกัน fake news กันคราวที่แล้วก็ปั่นกันข่าวอัปมงคล อะไรอะติดโควิดอะไรอะ จากไอ้หงอกเจียม ก็ปั่นกันเละเทะ นะสายปั่นไงตัวเองนั่งปั่นอยู่ใน Twitter อยู่ในปั่นอยู่ใน Facebook ให้คนเขาตีกันเล่นให้ให้พวกนักศึกษามันมาชังสถาบันให้มันมาโจมตีสถาบัน ให้มาเผารูปสถาบันสุดท้ายเป็นไงให้ด่าสถาบันผิดหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นไง มันก็ไม่ช่วยอะไร โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองมาให้พวกนี้ไอ้พวกปั่นเนี่ยคอยช่วยไหม คอยส่งข้าวส่งแกงให้ในคุกไหมไม่มีครับ ความสนุกของพวกมันน่ะเห็นคนด่าเจ้าตามกูกูชอบมาก นะ เห็นคน จาบจ้วงสถาบันเห็นคนไปเผารูปในหลวงโอ้ยกูปั่นกูสนุกมาก อีปวินเนี่ยตัวดีเลย ปั่นล้อเลียนต่างๆนะนะ นะไอ้แพนกวินอย่างเงี้ย นะตัวปั่นเลย ปั่นหลอกเด็กๆหลอกอะไรมาไอ้นี่ก็โดนปั่นมาอีกทีนึง นะฮะ จะยอมให้เขาปั่นเลยครับถามจริงฮะคนไทยครับ นะคราวที่แล้วเสื้อแดงอะเห็นไหมปั่นไอ้ทักษิณมันปั่นจนไปเผาศาลากลางจนไปเผาอะไรไอ้ตู่ไอ้เต้นอย่างเงี้ย ที่มาปั่นคนในประเทศชาติให้ไปเผาบ้านเมืองชิบหายหมดอะ จะยอมจะยอมให้เขาปั่นอยู่อย่างนี้เหรอครับ ทำไมถึงจะยอมเป็นขี้ข้านักการเมืองให้เขาปั่นอยู่แล้วฮะ ทำไมไม่สั่งให้มันมึงมาลงถนนเองมามึงมึงเก่งมากมึงไปนำม็อบไป มึงไปมึงไปนำนำหน้าเลยไปมึงปั่นกูจังเลย ไอ้พวกนักการเมือง นะสุดท้ายปั่นมันมันก็รวยกันสู้แล้วรวยอ่ะรู้จักไหมคำนี้สู้แล้วรวยอ่ะ หืม เนี่ยฮะ พอถึงเวลาจะเลือกตั้งทีก็ปั่นปั่นปั่น พอไม่ได้เป็นนายกก็ปั่นปั่นอยู่ในคลับเฮาส์ไหนแมวอ่ะเห็นไหม มันก็ปั่นอยู่นั่นแหละ ปั่นให้คนตีกันทะเลาะกัน สนุกมันเลยตอนนี้สนุกมันเลยเฮ้ยคนไทยตีกันไว้กูชอบมากปั่นกูปั่น <laughs> กูนั่งปั่นอยู่ในคลับเฮาส์ <laughs> เออ ความสุขของมัน คนไทยก็โอ้ตีกันดิเครียดกันดิอ้าวไอ้เหี้ยบ้านไหนเป็นสลิมบ้างวะเฮ้ยกูเอ้ยกูบ้านนั้นเสื้อแดงบ้านนี้เสื้อเหลืองเอ้ยกูเครียดกูจะตีกับข้างบ้านแล้วเนี่ย เนี่ย เลิกบ้าสักทีเถอะครับคนไทยฮะ เลิกเป็นสมองน้อยสักทีเถอะครับเลิก เลิกหูเบาไปตามนักการเมืองเถอะฮะ นะ อย่าให้เขาปั่นอีกเลยครับ